มีอย่างนั้นตรงหนึ่งนี่
เฮ็ดหยา โอ้ยขาแข็ง
เห็ดใหญ่นะครับนี่ เห็ดผึ้งขานกยูงนี่เบิ่งนะครับนี่ ดอกใหญ่เต็ม้ทีเพิ่น
โอ ย
พี่น้องเคยเห็นหมวกกันนี่บ่ครับนี่หมวกยวนเพิ่นว่านี่
ป๊อดไอวินยังแข็งแข็งแข็งได้อยู่
อีกนะครับ
จูมเพิ่นผีเบิ่งนี่
นี่ตูมเพิ่นนะครับ
เฮ้ยนั่นจูมเพิ่นนั่น
ตูม นี่ตูมอีก
ป๊อดยังสิใหญ่คักใหญ่แน่แท้
อ๋อยังเลยตรงหนึ่งกระโปรงกระตาบัน
นกยูงอีหลี
เพิ่นนะครับ โอ้ย ย้ายไปพุ่นนะครับพุ่นนะ อ่ะไล่มาเลยน้องหนึ่งจะพุ่นละ ผึ้งขานกยูงนะครับนี่ เรียงลายสายเลยดอกงามๆใช่เลยนี่
นี่ จูมหน่อยเพิ่นก็มีเด้อ นี่
มันเป็นผึ้งแดงขาลายนะครับ ขายาวเอง
นกยูงใหญ่ก็พอแล้วได้ไอ้วินนะ
นะครับ
พอดีเลยจ้ะ ข้างจ้อง เฮ้ย